มามา
ดูซ้ายด้วยนะระวังซ้ายด้วยนิดนึง หักซ้ายได้หักซ้ายหักซ้าย เบานะค่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ
มาเลย
เอาซ้ายได้แล้ว ผ่าน ไปจอดคู่พี่บอลเลย จอดข้างขวาพี่บอลน่ะ สวัสดีครับ อยู่ข้างบนนี้ครับ พี่โทนหัว
เอาเลย ขอโทษแตะหน่อยพี่